สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวนะคะสำหรับปากกา Parker รุ่น Urban นะคะ เป็น Urban Premium เป็นรุ่น Collection ตัวล่าสุดนะคะสำหรับตัว Urban ตัวนี้นะคะ ก็จะมีทั้งที่เป็นตัว Rollerball นะคะ แบบเปิดปอกนะคะ แบบนี้นะคะ ของเขาจะดูดีไซน์ใหม่ คือปกติรุ่นอื่นๆนะคะ จะเป็นทรงแท่งๆตรงๆนะคะ สำหรับ Urban เนี่ยเขาจะมีความโค้งของตัวด้ามนะคะ จะมีตัวเว้าอย่างนี้นะคะ เพื่อจับกระทัดมือนะคะ แล้วก็ตัวรุ่นพรีเมียมนะคะ ที่ปอกนะคะ จะมีลายในตัวแบบนี้นะคะ อันนี้คือความหรูหราของเขานะคะ ตัวคลิปนะคะ เป็นรุ่นใหม่แล้วนะคะ เป็นตัวสัญลักษณ์ Parker นะคะ อ่า ธนูสาม ธนูแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัววงแหวนนะคะ ตัวปอกตัวนี้จะมีสัญลักษณ์ว่า Parker นะคะ วงแหวนรุ่นใหม่จะเป็นสามวงแบบนี้นะคะ โอเคนะคะ อ่า ตัวนี้เป็นตัวสีทองนะคะ อ่า ทองด้านๆนะคะ อ่า โอเคนะคะ สวยงามนะคะ สำหรับคอลเลกชันนี้เขามีเป็นเซตคู่ด้วยนะคะ Rollerball ค่ะ เป็นลักษณะเปิดปอก แต่ลูกลื่นก็จะเป็นตัวแบบกดแบบนี้นะคะ มีดีไซน์เข้าคู่กันนะคะ สำหรับตัวลูกลื่นนะคะ จะเป็นแบบกดนะคะ body สีทองตรงนี้นะคะ ตัวด้ามนะคะ ส่วนตัวปลายปากกาก็จะเป็นสีเงินตัดกันแบบนี้นะคะ ลักษณะของ Urban เนี่ยจะต่างกับตัวดีไซน์ของรุ่นอื่นๆ คือจะมีความโค้งของตัวด้ามนะคะ เพื่อที่จับกระทัดมือนะคะ แล้วก็ Urban รุ่นเก่าๆนะคะ น้ำหนักจะค่อนข้างเยอะนะคะ สำหรับตัว Urban ลูกลื่นรุ่นนี้นะคะ คือมันจะกระชับมือบ้างนะคะ แล้วก็จับถนัดนะคะ น้ำหนักเบานะคะ สำหรับสีถัดไปนะคะ จะเป็นสีบลูนะคะ สวยมากนะคะ สำหรับสีนี้นะคะ อ่า จะเป็นสีน้ำเงินเข้ม แต่ไม่ได้แบบเข้มจนมืดนะคะ จะเป็นออกโทนสว่างนะคะ แล้วก็ตัวปอกของตัวนี้จะเป็นดีไซน์แบบเรียบนะคะ ไม่ได้เป็นลายแบบสีทองนะคะ นะคะ สำหรับตัวสีน้ำเงินนะคะ อันนี้สำหรับตัวลูกลื่นนะคะ สีน้ำเงินนะคะ อ่า เขาจะดีไซน์ออกมาก็คือตรงนี้จะเป็นสีที่ไม่ใช่สีเงินนะคะ เหมือนกับทุกสี จะเป็นออกสีเทาๆนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ปลายปากกาของตัวลูกลื่นสีน้ำเงินนะคะ อ่า เวลาจัดเสร็จเข้าคู่กันจะเป็นแบบนี้นะคะ โอเค อ่า อันนี้สำหรับตัวนี้นะคะ สีถัดไปนะคะ สีนี้มาแรงเลยนะคะ สำหรับสีเขียวนะคะ อ่า จะมีตัดลายตรงนี้นะคะ เป็นวงแหวนนะคะ สีเงินนะคะ แล้วก็ตัวปอกปากกาของ Rollerball สีเขียวนะคะ ก็จะเป็นลายนะคะ แบบนี้นะคะ อ่า ทำเพิ่มความหรูหราขึ้นมานะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เวลาจัดเซตกันนะคะ ก็จะมี สีแบบเดียวกันเลยนะคะ สามารถเลือกด้ามเดี่ยวได้หรือด้ามคู่ได้นะคะ จัดเซตก็คือใส่กล่องเซตก็มีเหมือนกันนะคะอืม นี้สำหรับสีเขียวนะคะ สีถัดไปนะคะ จะเป็นสีม่วงอ่อนนะคะ ม่วงอ่อนก็ที่ตัว ปอกนะคะ ก็จะเป็นตัวลายเหมือนกันอย่างนี้นะคะสำหรับสีม่วงอ่อนนะคะ อ่ะอันนี้ม่วงอ่อนลูกลื่นนะคะ จัดเซต ได้เหมือนกันนะคะ สีสวยมากเลยนะคะสำหรับรุ่นใหม่ของตระกูล Urban ตัวนี้นะคะอ่ะอันนี้สีสุดท้ายนะคะ เป็นตัวอย่างเวลาเลเซอร์ชื่อได้ยังไงนะคะ เป็นสีเลือดหมูนะคะ เวลาเลเซอร์รุ่นนี้นะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ ช่างก็จะเลเซอร์ตรงอ่า body ที่เป็นสีนะคะ เพราะว่ามันจะได้ชัดกว่าตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เวลาสีเลเซอร์ออกมาจะสวยมากนะคะ ตัวนี้เป็นด้ามเปิดปอกนะคะ อ่าเนี่ย ดีไซน์ของเขาที่จะหรูหราขึ้นมาก็คือเวลาเปิดขึ้นมาตรงนี้ รุ่นอื่นจะเป็นสีออกเงินเงินธรรมดานะคะสำหรับตัวนี้จะเป็นสีไล่ระดับเป็นสีอ่อน อย่างตัวนี้เป็นเลือดหมู ตรงนี้ก็จะเป็นชมพูอ่อนๆนะคะสำหรับด้านในนะคะเราลองมาดูนะคะตัวน้ำหมึกนะคะสำหรับตัว Rollerball นะคะ Parker เขาจะแถมมาเป็นหมึกสีดำ ศูนย์จุดเจ็ด นะคะอ่าขนาดเส้นจะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็นตัวลูกลื่นนะคะ จะแถมมาเป็นตัว หมึกสีน้ำเงินนะคะ ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนตัวแล้วจะชอบลูกลื่นมากนะคะสำหรับดีไซน์นี้ เพราะว่าน้ำหนักเบา คือ คือไม่ได้เบาขนาดพลาสติกนะคะ เป็นตัวโลหะทั้งด้าม มีน้ำหนักบ้างนะคะ แต่ไม่ได้หนักแบบรุ่นเก่าๆนะคะสำหรับตัวนี้ แล้วดีไซน์จะโค้งนะคะ จับแล้วไม่เมื่อยมือนะคะ เขียนสะดวกนะคะ อ่าสำหรับด้านในนะคะ ตัว Rollerball นะคะ ก็จะแถมมาเป็นหมึกสีดำ Made in France นะคะ ขนาด ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ นะคะ อันนี้สำหรับตัว Rollerball นะคะ แล้วก็สำหรับลูกลื่นนะคะ จะแถมหมึกในด้ามมานะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ Parker นะคะ Ballpen Refill นะคะ ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ อันนี้คือขนาดที่แถมมาในด้ามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขนาดของความยาวปากกากันนิดนึงนะคะ ขนาดความยาวปากกานะคะ ตัวลูกลื่นนะคะ มีความยาวอยู่ที่ ประมาณนะคะ สิบสามจุดหก เซนนะคะอ่า ด้ามกระชับนะคะ ไม่ได้ยาวจนเกินไปนะคะ ขนาดกระทัดรัดนะคะ สิบสามจุดหก เซนนะคะสำหรับ Rollerball นะคะ อ่า รุ่นนี้ก็จะสั้นกว่า Rollerball รุ่นอื่นๆนะคะ รุ่นนี้ขนาดความยาวของตัวด้ามจนถึงปอกนะคะ อยู่แค่ประมาณ สิบสามจุดห้า เซนเองนะคะ เพราะว่าที่เคยรีวิวมาคลิปก่อนๆ สำหรับพวก ไอ เอ็ม จะอยู่ประมาณ สิบสี่ เซนนะคะ รุ่นนี้ก็จะมาเป็นกล่อง Parker ปัจจุบันเขาจะมาเป็นกล่องสีแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างของตัวที่รองปากกานะคะ ก็จะมีใบรับประกันนะคะ อ่า สำหรับสินค้าที่มาจากเพจนะคะ ใบรับประกันเราก็จะมีปั๊มนะคะ Facebook ปากกาแบรนด์เนมนะคะ อันนี้คือใบรับประกันนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ วันนี้ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ